ช่วยด้วย
นะไม่แต่ว่าใครอะเคยขึ้นแล้วหอให้เฮียขึ้น
โยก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 
<laughs>
รอกินพี่แก้วเลยพี่แก้วรอดชัวร์
จริงใครก็คิดว่าพี่แก้วรอด
คุณโม
เอ๊ะ
พี่แก้วต้องรอด
ตัน
พี่แก้วอยู่ไหนอะ
ต้องรอดเท่านั้น
พี่แก้วอยู่ข้างล่างเดี๋ยวขึ้นไปหาครับเดี๋ยวขึ้นไปหาแป๊บนึง
โอเคครับโอเคครับ
น้องเพนกาเล่น
โอ้ยเป็นกันมาเหรอ
โอ้ <laughs>
ทุกคนเดี๋
อ๋อเขาเล่นกับคนอื่น
ยวเลท
เอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวเลทเลย
เอ๊ะ
เทปสูง
เตรียมเลทเลย นี
คุณไข่จะไปไหนอะ
่ ไปพิสูจน์คุณเคชูก็เล่น peak งั้นเดี๋ยว raid หาคุณเคชูเพราะคุณเคชูตอนแรกคุณเคชูบอกคุณเคชูไม่เล่นเกมนี้
แป๊บนะ
อ๋อเหรอ
แป๊บนะคุณไข่อยู่ไหน
คุณเคชูบอกว่าแบบเกมเหมือนกับปีนปีนอย่างเงี้ยคุณเคชูไม่ถนัด
เล่นกับ
มาจัดแต่คุณเคชูเล่นเพราะฉะนั้น
โอ้ยคุณเจชูเล่นกับเพนกา
อ๋อ ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยว raid เลย
เอ๊ะ
ไปไหนแล้วไม่ไป
แป๊บนึงนะทุกคน
เจมจังเป็นยังไงบ้าง คุณโมโมที่ปีนเนี่ย โอ้ยอยากไปดูอ่ะทุกคนแป๊บนึง
เราดู stream ไง stream คุณโม stream
ได้เดี๋ยวใครรอดูใน stream ทุกคนไข่ตอบแชทช้าถึงช้ามากนะคะเพราะว่าสลับจอไปดู สลับจอไปดูเฮียก่อน
คุณโมตันได้ยินแก้วไหม
ได้ยินครับแต่เสียงไกลมาก พี่
อยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ
เขาต้องปีนไปหาพี่แก้วใช่ไหมอะ
เดี๋ยวเขา
ได้ครับ แล้วผมมาอยู่ที่เดิม ได้ยินเสียงอาจารย์นิวกับคุณไข่จากบนนั้น ผมอยู่นี่พี่แก้ว
โอเค
โอ้
คุณโมตัน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
คุณโมตันปีนขึ้นมาข้างบนเขารอรับอยู่
เอ๊ะ ไหนเอ่ย
อยู่ตรงที่เดิมเปล่าอยู่ตรงที่เดิมเปล่า
ใช่ครับ
โอเคโอเค
โอ้
ขึ้นมาเลยฮะ
โหจะถึงเหรอ ถึงต้องถึงถึงถึง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่เห็นมือเขาไหม
ถึงถึงถึง ถึงถึงต้องถึงโมตัน
โอเค
เคนโอ้ โอเคโอเคแป๊บนึงนะแป๊บนะครับ
อ๋อเดี๋ยว เขาเอาเชือกแทนอะถึงไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ โอโอเค โอ้โห พี่แกห้อยเชือกตรงนั้นหวาดเสียว โอเค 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 เชือก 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 เอฟ เออ
ได้ไหมโอเคเก่งมากเก่งมากั
ได้คร บ
โอเค
ได้ครับ
โอเคโอเคโอเค
เออเออเออพี่แก้ว love you
ค่อยๆขึ้นมาใช่ไหมแต่ปุ๊บ ไป ทางนี้มายืนตรงนี้ก่อนโอเค
โอ้โอ้ โอเค
แล้วมันจะมีข้างบนมันจะมีพีตัน
โอเค
เดี๋ยวตามพี่แก้วมานะ
โอเคครับ
อันนี้จับไว้แล้วก็หลอดเต็มก่อนใช่ไหมแล้วก็ตามมาโอเค
โอเค
ขึ้นมาเลยฮะขึ้นมาเลยฮะ
ต้องถึง ต้องถึง โอเค รอให้หลอดเต็ม
อ่ะพอขึ้นมาปุ๊บมันจะมีทางซ้ายมันจะมีทางยืนอยู่แต่ร้อนอ่ะพี่แก้วพี่ไปต่อก่อนนะไม่ถึง
อ้าว โอเคโอเค ได้ครับ
โอเค
อู้อู้อุ้ยแม่จ๋าร้อน แม่ <laughs> ขอบคุณนะครับ
มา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 โอเคโอเค
โอเค โอเค
ไป
โอ้โอ้ยพี่แก้ว
โอ้โอ้ว้ายว้ายโอเคโอเคได้อยู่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  อันนี้ค่อยๆปีนขึ้นมา
โอเค
ใช้เยอะนิดนึงนะ
โอ้แป๊บนึงนะครับ ใครโทรมาผมเนี่ยแป๊บนึง หน้าซิ้วหน้าขวานทุกครั้ง
ถึงไหมถึงไหม
โอเค
โอเค
ครับ
หยุดยืนตรงนี้ก่อนก็ได้ครับรับโทรศัพท์ก่อนก็ได้มา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น
โอเคฮะ ได้เลย ลุ้นมาก ลุ้นสุด
มาแล้วพี่แก้ว
ๆทางนี้ครับ
ขอบคุณนะคะพี่แก้วที่รอ
แล้วก็
โอเค
เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้พอยืนตรงนี้ปุ๊บอะตรงเนี้ยมันยืนได้ใช่ไหม
โอเคครับ
แล้วเราก็ มาทางขวาตรงนี้ฮะตรงนี้มันจะมีที่ยืนเยอะ
เอ๊ะ อู้อู้ อู้อู้อู้อย่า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 ตุยอย่าตุยอย่าตุยโมตัน โอเคโอเคโอเค อื
ๆไหวไหมหิวเปล่า
ม แล้วก็เดินเดินเดิน โอเค
แล้วก็มาทางขวาฮะแล้วก็ขึ้นข้างบน ใช่ใช่ปึ๊บโอเค
โอเค โอ้ โอ้
แล้วก็อันนี้รู้สึกจะ
โอ้
อ๋อ ข้างหลังอ่ะเออคุณโมตันเห็นแง่งนี้ไหมเห็นแง่งตรงนี้ไหมทางซ้ายเนี่ย
หวาดเสียว อืม
ทางซ้ายทางซ้ายตรงนี้
ครับผม
เราต้องปีนยิงซ้ายไปแล้วก็ไปยืนตรงนู้น
โอเค
หิวไหมกินกินนี้ก่อนเปล่า
นิดนิดนึงนิดนึงครับ
เอาไปเลย
ขอบคุณครับ
เอาเลย
โอเค
โอเคครับ
อึ๊บ
ใช่
โอเค
แล้วก็ซ้ายบนจะมีที่ยืน
โอเค
ใช
โอเค
่ ทีนี้ง่ายแล้วไปะ
ฮะเอ๊ะ
เอ้า
คุณค่ะ
ทำไมคุณไข่ตายอ่ะ
ไข่โดนกิน
ไม่นะ
เอ้า
ไม่นะ
ไข่ยอมเสียสละร่างกายตัวเอง
ไม่
สละ
นะ
ไม่นะ
ตกใจอะ ไม่คุณไข่ถึงย้อนนะไม่ใช่หรอ
เฮียสู้ ถึงแล้วถึงแล้ว
โดนคุณ โดนคุณนิวกินไปแล้วเพราะพี่แก้วไม่อยู่ไง
ไม่นะ
คุณนิวอิ่มแซ่บไปแล้ว
จานิวอร่อยไหม
วันนี้ได้กินแต่ขนมปัง
โอ้ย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 
ทำไมกินแต่ขนมปังทำไมไม่กินข้าวเสียสละตอบแทนคุณนิวใช่ที่คุณนิวแบบว่าช่วย
โอเค โอ้ยทุก
ขึ้น
เย้
คนจะถึงคอแล้ว
เลย เย้ ดีใจด้วยค่ะ
For the first time in forever เฮ้ยไหนฮอวะ
แล้วก็คุณโมตันเอาบิงบองมาด้วยนะนี่ไงมีบิงบองอยู่ข้างหลัง
อุ้ย
จะได้หมวก
ด้วยจะได้หมวกแล้ว
จะได้หมวกแล้ว
ไหน อะแป๊บนึงนะ
ใช่
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เสียงชุบคุณไข่อะ
อ๋อ นี่บิงบอง
นี่มีน้องมาด้วย
ต้องถือน้องไว้เหรอครับ
เออแค่ไว้กับตัวก็พอครับแบบพาขึ้นหอไปด้วย
อ๋อ เอาไว้ในกระเป๋าได้ปะคุณแก้ว
ใส่กระเป๋าก็ได้
ไป
ได้ได้เหมือนกันเลย
ไปเล
ปะไปกัน
ย เย
เย้้ ถึงแล้วนะ
ในที่สุด ในที่สุด โอ้ โอเคขอบคุณค่ะพี่แก้ว40
เย่เย่เย่
เอ๊บ ฮึบ
ดู หลักฐาน หลักฐาน
อึบ อ่า
หลักฐาน
<laughs> คนโดนกิน
คุณไข่
อยู่นี
มีเพชรชมพูด้วยนะดู
ให้ คุณโมโมะ
่
สิ
ในที่สุด
คุณไข่อยู่นี่
เพชรชมพู
เก่งมาก
เหรอ อันนี้คุณไข่เหรอ
ให้
อยู่นี่
เปล่าคุณ
อ้าว
อยู่นี
ไข่อยู่ด้วย
แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
่
ถือไว้เฉย
โอเคโอเค
ๆใช่คุณไข่กลับมาแล้ว
เออเย่เย่
มีชุบไง
อ่ะผมถือไว้
ได้ไหม
เพชร
เยอาจุ
เฉย
ถือไว้
จุ
ตอนออกเฉยๆฮะ
ๆโอเคครับ
ไม่รู้หรอกว่ามันได้ชิปเมนต์อะไรไหมแต่ลองถือไว้ก่อน
ได้เลย
เผื่อมันแอบ
โอ้
เย
โห โอ้ ว้าว ว้าวว้าว เอ๊ะ เย้
เย้
เอ๊ะ
เยพวกเรา
โอ้ได้
เย
น่ะ
บอลลูน
เก่ง
้
แล้วก็ได้เนเชอริส
ที่สุดเลย
สวาย
เก่งที่สุดเล
เย้
ยพวกเรา อ้า
เก่งม
น่า
เย
ากเก่งมาก้
รักที่สุด
ครบทุกค
ขอบคุณทุกคนครับ
น เอ๊ะ
ที่
เก่งมาก
มันได้อะไรไหมอ่ะเมื่อกี้ เอ๊ะคุณ13
ก็คือเฮียเป็น
โทษคุง
ก็เดี๋ยวเราไปดูก็ได้ว่าเราได้อะไรมาบ้างแต่มันได้แหละมันได้แค่มันไม่โชว์ในตอนจบเฉยๆนะน่าจะเป็นเพราะว่าห้องมัน
ได้เลย
เก่งมาก
เป็น
วันนี้คุณไข่เก่งมาก
ลงมอด
เย้ เย้
เย
เออกด
้
next กันกี่คนนะคนที่กด next ได้กดที่ทีฮะมันน่าจะไป
ผมมันผมอ๋อโอเค
ไข่เองไข่เอง
ของคุณโมโมวัด
ไข่เองคน
เย้ทุกค
ในที่สุดภารกิจของเราก็สำเร็จแล้
น
จริง
ว
ได้ขึ้นหอครั้งแรกในชีวิต
ภารกิจพาเฮียขึ้นหอ
<laughs>
ได้คืนหอแล้ว
ขอบคุณมากค่ะพี่
ไป
ได้หมวก
โอ๊ย
แอะ
เอ๊ะ
โอ๊ย
<laughs> พี่แก้ว
ไม่นะ ตัวติด
อุ้ยคุณไข่ เลิศมากหมวกเมื่อกี้
นี่หรอ มันได้มาจากอะไรนะ
ทำไมคุณไข่ใส่แว่นเหมือนมาออมเลย
จบงั้นเอาออกเลย
อุ๊ยอาจารย์นิวฟัน
<laughs> ลาบูบู
<laughs> ฟันเยอะมาก
ลาบูบี้
โอ้ยได้เหรออ๋อนี่คือถ้ากินเพื่อนปะ
ถ้ากินเพื่อนจะได้ปากนี้ปากลาบูบู
งั้นไม่เอาอะ <laughs> มันน่ากลัวโอ๊ย
เฮ้ย
โอ้ยทุกคนได้ชุดคาวบอยอ่ะ
แล้วขอโทษ โอ้ย
คาวบอย
เย่โอ้ยแล้วไข่ไม่ได้
โอ้ย
ไข่ไม่ได้
ถ้าโดน damage น้อยจะได้ชุดคาวบอย
เพราะว่า
โอ
ต่อได้ damage ไฟน้อยจะได้ชุด
้ ย
ใช่
ดีจุ
damage ไฟน้อย
ง
น้อยกว่า10%ใช่ไหมคะ
อยากได้ชุด
อยากแต่งเป็นลาบูบูอ่ะแป๊บนึงนะไม่มีมีอะไรให้แต่งอยู่บ้างวันนี้
อุ้ยอันนี้เลิศ อุ้ย นี่มันอินเดียนาโจน <laughs> เพิ่งเล่นไป
นี่
ดี
ชุดคาวบอย
เฮ้ย
เนี่ยถ้าเราส่องถ้าเราเอากล้องส่องทางไกลส่องจะได้แว่นอันนี้ค่ะที่พี่แก้วใส่ อันนี้
แว่นดำ
อืม
แว่นดำแว่นกันแดด
อ๋อดีจังเลย มีแต่แว่นอันเนี้ย คุณเคซี่นอนหวัดดีครับ
เหมือนมันจะมีอันนี้ด้วยมั้ง เนี่ยทุกคนจริงๆมันมีเราไม่รู้ว่าอันนี้ได้จากไหนอ่ะ
อุ้ย
รู้ตัวอีกทีก็มีแล้วอ่ะ
โอ้ย
อะไรอะไรนะฮะ
อันเนี้ย
มันคืออะไร
อันเนี้ย เขาอ่ะคุณนิวเขากับ
ไหน
เขา
มงกุฎอ่ะเอเซนมั้ง
อาเซนครับอาเซนเจ็ด
โอ้ มงกุฎ
มงกุฎไม่รู้อันไหนไม่รู้อาเซนอะไรแต่ว่าเขาว่าเป็นอาเซนเจ็ดน่าจะใช่
อ๋อ
คนที่มีอาเซนเจ็ดคือได้หมดเลยได้กันทุกคน
อ๋ออันนี้ใช่
อยากได้
เพราะผมยังไม่ได้
ไหม
หมวกบิงบองอ่ะอยากได้หมวกบิง
อืม
โอ้ยพี่หมวกบิงบองหมวกบิงบอง
บอง
เย
เหมือนแพะทะเลทรายเลยอะ
็ด ได้แล
เย้
วอ่
ได้หมวกแล้ว
บอง อยากเป็นหมวก
ะ บิงบอง
เย
อาจารย์นิวแล้ว
้
นี่ไง
ทำให้มีหูเนี่ย
นี่ไงคุณนิว
เนี่ยของพี่แก้วน่ารักอ่ะ
นี่ไง
เพราะว่าไข่บักอะไข่
เออมองไม่เห็นนะคือบัก
ไข่เป็นหมวกเห็ดอะ
บักอยู่
จบ
อ๋อแต่ดูใน stream คุณโมโมได้อืมฮึ
เนี่ยน่ารักอ่ะ
อยากได้อะเดี๋ยวต้องรีบไปทำวันนี้
ใช่
เพราะวันนี้มันยัง bug อยู่ยังทำได้
อยากได้
รีบไปทำก่อนเปลี่ยนแมป
อยากได้ อะ
เดี๋ยวนิวต้องไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวนิวกลับมาทำ
ได้เลย
ได้ครับ
ก็ทุกคนจะไปพักกันหรือเปล่า
อืม มันเป็นสีชมพูคู่
หรือว่าอยาก หรือว่าอยากจะได้บ่วงปิงป่องอันนั้นเดี๋ยวมาลงกันกับนิวอีกรอบไหมไหวกันหรือเปล่าพวก
ใครอยาก ได้แต่ว่าไข่เจ็บข้อมือเลย <laughs> ไม่ไหว
ไม่แบบลงมามานั่งคุยกันได้แบบนั่งคุยเป็นเพื่อนเป็นวิญญาณเดี๋ยวนิวพาไปจนถึงที่นี่ให้
โอ
โอ้ยจริงเหรอได้เหรอเฮ้ยอยากได้
้ย เป็นวิญญ
งั้นไข่
เพราะว่า
าณ
ขิงตายตั้งแต่
เพราะว่าแค่แบบหยิบไอ้บิงบองไอดอลอะค่ะ
อันแรกเลย
ถ้าทำเซิร์ฟหนึ่งคือได้ทุกคนเลยคือแบบว่า
โอ
โอ้ยอยากได้
อ่าฮะ ได้แต่เห็นคุณซีบอ
ใช่ได้ทุกคน
้
กว่ามันหนักมากแต่ว่ามันโกงถ้าถืออยู่มันจะไม่โดนแดดไม่โดนไม่หนาวไม่เป็นไรเลย
มันหนักประมาณ60อะค่ะถ้าสมมุติถือไว้ที่ตัวหกสิบ
อืม
อุ้ย
เจ็ดสิบอะ
คุณไข่ผมได้อันนี้เฉยเลย
ใช่ เฮ้ยแสดงว่าคุณโมตันไม่ได้กินอาหารกล่องเหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่ เอ๊ะ
ใช่
อ๋อใช่เฮียน่าจะกินแต่แบบพืชผักผลไม้ที่เฮียเก็บมา
รอครับ ว้าว
อืม
น่ารักนะน่ารักนะอันนั้นอ่ะ
มะพร้า
อ๋อ
มันน่า
ว
มงกุฎ
รักแล้วมันหวาน
มงกุฎคือครบ achievement ทุกอัน
เขาชอบมากเลยอ่ะเขาชอบอันนี้มากเลยน่ารัก
มันวีแกนคุณไข่ เห็นปะ
ไม่ไหวไม่ไหวใครไม่สามารถทำได
อุ้ยแต่ว่าพี่แก้วรู้สึกว่าอันเนี้ย
้
ไอไอมงกุฎอะแอบทำยากอยู่เพราะว่าบางทีเรากินมันเมโล่อะไรพวกนี้ไง
โอ๊ย ผมอยากได้อันนั้น
อืม
ใช่
น่ะที่มันเป็นหูแมวอ่ะ
อันไหน หูแมวต้องเล่นโซโล่ครับ
ต้องไปคนเดียว
อู้พี่
ใช่
ให้จบ
แก้วโอ้โห
หมาป่าเดียวดาย
จบ จบ
มันง่ายไหมมันง่ายจริงๆเนี่ยบอกว่ามันง่ายถ้าไปคนเดียวไปคนเดียวแบบง่ายสุดมันง่ายมากเพราะว่า
เริ่มเลยเฮีย นี่ไง
เราไม่ต้องแบ่งของกับใคร
อ๋อ
เราเล่นคนเดียวได้ชิล
คุณไข่ดูฟันอาจารย์นิวสิได้มาจากการกิน
อืม
น่ากลัว
เพื่อน
ลาบูบู
ลาบูบู น่ากลัวมาก
ลาบูบี้
เอ๊ะเจ๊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 
คือ
น่ารักอ่ะไข่ชอบตัวเองมากเลยดูดิ
เจ๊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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย
น่ารัก มันดูแบบตุมุไปหมด คืออยากได้หมวกบิงบอง ช่วยด้วย
ใช่อยากได้เหมือนกัน
อ๋
โอ
อ๋อค่ะพี่กูสวั
้
อ
สดีค่ะ
อาจารย์อันนี้เลิศมากชอบ
ช่วงนี้ไข่ติดเกมสุด
<laughs>
สวยจริงสวยจริงอันนั้น
ๆดูเป็นแบบ ไฮ ไฮโซไฮโซอ่ะ
เออ
โอ้แต่ว่าขายไม่ได้อะไม่ได้ไอ้นั่นอะ อะไรนะชุด Toy Story
อ๋ออาจารย์นิวคุณไข่บอกว่าข้างหลังมีผีไม่รู้จริงเปล่าสนามบินอะ
นะ
พยายามไปปีนกับคุณแก้วคุณไข่
จริงๆถ้า
ฮะ
แอกมาแล้ว
เป็นคุณนิวแล้วก็ทำได้แน่นอน
<laughs> ใช
ไม่ <laughs> ไม่
่
ยังออกไปไม่ได้เลย
เนี่ยข้างหลังเนี้ยมีผี
เนี่ยปีนปีนอันเนี้ยปีนอันเนี้ยจริงๆแล้วก็ปีนแล้วก็ปีนเนี่ยคานนะคือคานเนี่ยคือ
ไม่มีหรอก ปีนอันนั้นเหรอ
ถ้าเกิดเป็นอาจารย์นิว
คานมาต่อ แล้วก็ยาวๆไปมันจะมีผีอยู่ข้างหลังนั้นครับ
จริงเหรอ
ใครที่ทำได้แล้วมาบอกกันด้วย
เฮ้ย ปี
หรือว่าใครโดนคลิปหลอก เนี่ยคุณนิวกับพี่แก้วทำเลยจริง มันต้องบูทบูท
มันบูด
อ๋อ
อะมันต้องบูทบูทเพื่อนอะ
บูด
ให้เพื่อนเกาะตรงคานให้ได้อะ
เอาอาจารย์นิว
ถึงปะวะถึงอยู่นะ
มันไปไม่ได้จริงๆได้หรอ
แต่มันไม่ให้ไปอะตรงนั้นน่ะ
ไม่ได้
มันไม่ได้
มันต้องบูดบูด
มันต้องเนี่ยไปแบบ พี่แก้วอะจริง
มันต้องคานคานข้างบนหัวเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่พี่แก้วไข่แบบไอ้นี่ไม่ได้ไข่คิด
มันเกาะได้เหรอมัน ดูเหมือนเกาะไม่ได้
ไม่รู้ว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวไข่จะ
มันแบบสูงมาก
ให้ทุกคนดูว่ามันทำได้
ต้องส่งให้อาจารย์นิวดู
ฉันเห็นแล้วว่าเธอติดเกม
โอ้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 
ใช่ติดปีนเขา
โอ้โอ้แป๊บ
โอ้
สุด
นึงนะ กดบูสเหรอ มันเป็นเส้นไหนวะเนี่ย
มันคือเส้นสีเทาอ่อนครับ เส้นตรง
อ๋อ
อ่ะ
ที่ป้ายแขวนนะเห็นปะ
ชึบหนึ่งสองสาม
ใช่
มันจะ
ไม่ถึง
คุณไข่ต้องส่งคลิปให้จานิวดูแล้วล่ะ
ใช่ เดี๋ยวไข่ส่งให้เอง
เขา เขาน่าจะใช้โปรลอยได้หรือเปล่าวะ
เฮ้ย โปรเหรอ
แต่จริงๆคือมอสนั่นแหละ
แต่เดียวคุณเค
มี
มอสไง
ดูมา
มอสลอยได้
ใครที่ทำได้แล้ว
ไอ พี่แก้วเมื่อวานในคนนั้นมา
ส่งมาบอกกันนะ
จ๋า
หาช่องนิวแล้วแม่งก็มาขอเล่นด้วย
จริงเหรอ
นิวเกือบแล้วเกือบแบบเกือบเผลอตัวแบบเอาไปเข้ามาแล้ว
ใครอะ
แล้วเขามายังไงอะคนนั้นอะ
ก็พีมาถึงพิมพ์เลย
โอ้
first time chat ว่าแบบเล่นด้วย
อ่าฮะ
อืม แล้วนิวก็แบบ
ใคร
เนี่ย
เอ first time chat ขอดูก่อนว่ามึงเคย
เขาพูดอะไรกัน
follow กูบ้างไหม ไม่เคย follow แล้วก็มาขอเล่นด้วยแล้วก็แบบส่ง emote แบบพอผมทักเรื่องแบบไม่เคย follow นี่นาแล้วก็แบบ
เฮ้ย ปิดไหม
เขาก็ส่ง emote ยิ้มยิ้มแบบหุ่นยนต์ มาให้สามอัน
คุณไข่เรา
อ่
แล้วแบบ
จริงจังกับผีมาก
า
แล้วผมก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องไม่สนใจเออ
ไป
อืม
ผมไปถามชื่อพี่นาวมาแล้วผมก็แบบอ๋อไอ้เหี้ยนี่เองอะ <laughs> เออ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
มีคนโดดยังไงให้ถึง
ก็ระวังนะครับเกมนี้จะมีคนคนหนึ่งอยู่ในโลก Twitch ที่แบบ มาขอเล่นด้วยแต่ไม่เคย follow เรา เป็นเด็กกระโปรงคนหนึ่ง
โอ้
ยังไม่เจอใคร
เออ
ระวังระวังไว้ก็ดีเพราะว่าเขาอยู่แต่แท็ก
ไปแล้ว นี่ไง
peak เลยครับ
โอ
แบบว่าเขา
เออ
้
จะมาทรงเดิมก็คือเขาจะเข้ามาแล้วเขามาแกล้งแบบว่าต่อให้เราบอกเขาว่าเราไม่เล่นเขาก็จะยังทำอยู่ดี
อืมฉะนั้น
นาว
เขาเจอมาแล้ว
อย่าเอาเข้ามา
ใช่ใช่
ชื่อเป็นแบบ TH อยู่ตาตรงสุดท้ายชื่อนำหน้าด้วยตัวดีอ่ะ
โอ
ผมจำได้แค่เนี้ยผมจำชื่อเต็มๆมันไม่ได้แต่ว่าเมื่อวานมันมา
้ ทีเอสไทยแลนด์
พี่แก้วมีชื่อเต็มเดี๋ยวให้หลังไมค์แล้วกัน
เออ เออ
ได้เลยครับ
ก็ระวังระวังฮะ
ใช่ระวังระวังครับ
นี่เดี๋ยวใครเปิด ให้ดูเลยมันจะขึ้นยังไงใครส่งให้เฮียดูอ่ะ
ใช่คุณไข่ต้องส่งให้อาจารย์นิ
คลิปเนี้ยเดี๋ยวนะ Discord
คุณ
วกับพี่แก้วด
คุณเฮสเทียบูอกว่าประกาศชื่อให้ระวังกันไว้ดีกว่าไหมนะ
จริง
อืม
อืม
ยังไงดี
แบบนึงนะ
ลงเลยไหมหรือยังไง
จริงๆผมมีตี้ ปีนเขาอยู่ควรจะบอกเหมือนกัน
ตีถ้าเป็นตีพี่แก้วอะรู้กันหมดแล้ว
อืม
<laughs> ที่ปีนเขาประจำอะพวก
อ๋อ
ขอชื่อจริงขอชื่อถูกที่ถูกต้องของพี่แก้วหน่อยดิแบบนินทักใน
คุณ นี่ไว้ ได้เดี๋ยวพี่แก้ว
เดี๋ยว
stream
ส่งให้
ทุกคนเดี๋ยวมานะไปเอาของเซเว่นกันนะคะแป๊บนะ
ระวังไว้นะครับ
โอ้ยมันกระตุกอะ
พี่แก้วมีทั้งทวิชเขาแล้วก็มีทั้งชื่อเลยอะครับ <laughs> เก็บไว้
อืมเอาแค่ชื่อในชื่อ
เก็บไว้
Twitch ก็พอแล้วครับเพราะว่าแบบ
ได้ไง
เพราะเดี๋ยวมันจะต้องมาแน่นอน
ได้
<coughs> นี่ เดี๋ยวไข่มันจะระเบิดไหมนะ
อือฮึ
ค่ะ ไข่เปิดใน stream ไข่แล้วกันนะ โอ้ยมันแอปดำอ่ะ เห็นจะเป็นอะไรไหมเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ โอเค
เดี๋ยวพี่แก้วส่งให้คุณเอ๊ะพี่แก้วไม่เคย add คุณไข่ปะ ใน stream
ไม่น่า ไม่เคยครับ ไม่เคยครับ เนี่ยทุกคนเขาบูทเพื่อนปะ แล้วเขาก็เกาะแอะ ไม่ได้ เดี๋ยว <laughs>
<laughs>
มันมีช็อตที่เขาทำได้อะ แต่ว่าไข่พยายามที่จะทำแบบนี้ ทำไม เนี่ยแล้วเขาก็เกาะตรงคาน
นี่ นี่นะ พี่แก้วส่งชื่อให้คุณโมตันหลังไมค์ด้วยดีกว่า <coughs> อาจจะแบบระวังไว้นะคะ
นั่นน่ะทุกคนเห็นปะผีมันอยู่ตรงนั้นผีมันอยู่ตรงผีมันยืนอยู่ตรงนั้น
อืม ขอไปดู
<laughs> ยากจังค่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ย
โอ้โหดูยากมากเลยอะ
คือแค่นั้นแหละผีในสนามบินที่แบบใครพยายามที่จะหามาตลอด ใครที่ทำได้นะคะบอกด้วย
อ๋อมันต้องมันปีนจากตรงนั้นแล้วมาตรงนี้เหรอโอ้โห
นี่นี่นี่คนนี้แล้วเขาจะกระโดดเกาะไอคานอะเกาะคานอะเนี่ยเนี่ยคานเนี้ย เนี่ย
พยายามมาก ไหนว่าผีคือแป๊บนึงขออ๋อ
จริงเพื่อผีสนามบินปะ ผีมันอยู่ข้างใน
มาแล้วมาแล้ว
แค่นั้นเอง
เจอผีในชีวิต ยังไม่ <laughs> ตรงนี้นี่
มาแล้ว
<laughs>
เอาก็ท้าทายอ่ะท้าทายนั่นไงนั่นน่ะเห็นปะมียืนอยู่ตรงนู้นนั่นน่ะ
อือฮะ
นั่นแหละคือ Scout Master นั่นแหละครับทุกคนที่ไข่พยายามจะหา มันคือมีเท่านี้แหละ มีเท่านี้เลย <laughs> มีเท่านี้เลย เพราะฉะนั้น
สรุปมันเป็นเรื่องจริงป้าอาจารย์นิว
ฮะ ฮะ
สรุปมันเป็นเรื่องจริงไหมอ่ะ
<laughs> ช็อกไปแล้ว ว่าคุณนิวจะทำได้ยังไง ถ้าคุณนิวทำได้นะ ฝากเก็บคลิป ฝากเก็บคลิปมาให้ไข่ดูด้วย
อ๋อ อ๋อ
ผีในชีวิตจริงออกไปนะ <laughs> ยากจังค่ะคุณซีเทียลอง
อ๋อ พี่แก้วคนเนี้ยผมโดนแล้วครั้งหนึ่งแต่ผมไม่สนใจ อ๋อ เจอแล้วครับ
อืม
เสียงตอกแตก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 
เห็นแต่แบบถ้า <laughs> มันไม่ได้มี achievement อะไรเลย <laughs> แบบเราเห็นแล้วทำไมนะเราทำยังไงต่อ
ก็ไม่มี achievement อะไรเลยครับแค่เห็นแค่นั้นแหละเป็นผีสนามบิน
เออ
จบ
ไม่ต้องไปเห็นก็ได้ <laughs> เราไปเห็นในเกมยังง่ายกว่าอีกนะ
อ้าวพี่แก้วหลุด
อ่าพี่แก้วหลุดเหรอถึงว่าเสียงพี่แก้วหายด้วย น่าจะหัวโมงตรงไหนแล้วเลยค่ะขึ้นก็ยากเดินก็ยากมันคือการท้าทายนะคุณซีทีอะถ้าเราทำได้อะเขาไหนๆอะ
อืมมีคนเล่นหลายคนเลยคุณซัมป้าก็เล่นอยู่
อ่ะ
เขาไหนๆอะ
งั้นคุณไข่เลยเดี๋ยวนิวไปบูธให้คุณไข่
ไม่อะ
แล้วคุณไข่ก็จะ
ไข่พยายามแล้ว
ถ้าคุณไข่ทำได้คุณไข่ก็จะโซโล่ได้
ไข่
โอ้ย
ไข่พยายามแล้วไข่ทำไม่ได้
โคตรยากอ่ะ
เราต้องอยากเห็นขนาดนั้นแล้ว
<laughs>
เอาเราพิสูจน์ไง
คุณไข่ขึ้นมา
พิสูจน์ว่า
ปึ๊บ
พิสูจน์ว่า มันคือเรื่องจริงหรือเรื่องโกหก
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ป่ะดู
อ่ะขึ้นมาฮะขึ้นมาฮะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกันนึงค่ะคุณเนี่ยแป๊บนึง
ไปพิมพ์ทิ้งไว้ในดิสได้จะช่วยเตือนเตือนจะได้ช่
ปึ๊บ โอเค เฮ้ยแล้วคุณนิวแบบขึ้นมาแล้วแบบไอ้นี่ได้อ่ะ
วยเตือนกันได้ครับได้ครับ
ทำได้ไงอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่
อ่ะ
แต่คนเนี้ยเขาเคยมาช่องผมครั้งหนึ่งแล้ว
ปีนเลย ยังไม่เหยียบพื้น แป๊บนึงนะ
เป็นไงเป็นไง
โอ้โอ้
แล้วผมไม่คุ้นชื่อ
อย่ากดคลิกขวาสิ
ไม่เหมือนเขาไม่เคยพิมพ์ ไม่เคยพิมพ์อะไรเลย
โอเค
อ่ะเดินเดินมาฝั่งนิ้วเดินมาเดินมาเดินเฉยๆเดินเฉยๆเดินขึ้นมา
อ่ะก็เลยไม่ได้สนใจครับ
เดินเฉยๆเดินเฉยๆอึ๊บอึ๊บแป๊บนึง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 
ที่หัว ชึบ อ่ะพร้อมแล้วบอก
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเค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 ค่ะ
หนึ่งสองสาม
มันไม่ถึง
<laughs>
ไม่นะคุณขาย
ไม่น่าถึงเลยอ่ะมันดูมันเป็นถึงได้ยากมากเลยอะ
จริงๆ แค่เริ่มเนี่ยแต่คุณนิวเก่งนะคุณนิวบอกว่าสามารถนั่งยองๆตรงนั้นได้
ไม่เราดูขา
เนี่ยคุณนิว
คุณไข่เราดูขาแล้วเราเอาขาทั้งสองข้างอ่ะให้เหยียบอยู่บนป้าย
ยังไง
ถ้าหากเรายืนเอาขาแบบ ให้ป้ายมันอยู่หว่างขามันจะโคงตัวไม่ได้แต่ว่าถ้า
อ่า
อืม
หากเราตีนอยู่ที่ป้ายทั้งสองข้าง เราจะยืนได้
อ๋อนี่เหรออ๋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 อได้แล้วได้แล้วนี่ไง
ชวนพี่แก้วแล้ว
เออใช่คิดว่ามันต้องโดดเพิ่มด้วย
นี่นี่นี่
ไม่งั้นต้องบูทสองคนก็คือต้องมีคนบูทขึ้นมาอีกคนหนึ่งมานั่งข้างบนหัว
ต้องให้เพื่อนบูเราโดดต่อเลยปังอาจจะโอ้ยมันยากอ่ะเอาเป็นว่าใครที่เคยทำแล้ว
อืม อ่ะคุณไข่ คุณไข่นั่งอ่ะ <laughs> ล่วง
แอะ เอาเป็นว่าใครที่เคย